ศิลปะการปักผ้าที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ครั้งหนึ่งได้เลือนหายไปตามกาลเวลา จนได้รับการฟื้นฟูขึ้นอีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพบผ้าปักโบราณในพระบรมมหาราชวัง ปักด้วยไหมน้อย ฝีมือช่างหลวงแต่ครั้งสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เมื่อทรงทราบว่ามีข้าราชบริพารฝ่ายใน สามารถปักผ้าแบบโบราณนี้ได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รักษาและสืบทอดต่อไปยังราษฎรในชนบทอันห่างไกล
และผมไม่เคยลืมคำที่พระองค์ท่านบอกผมวันเข้าเฝ้า ครูคือผู้ให้ เรามีอะไรเราต้องให้เขาเพื่อเขาจะได้ทำได้เหมือนกับเรา เราจะไปปิดบังกีดกั้นเขานะ เพราะเราก็เคยจนมาก่อน เราต้องช่วยเหลือเขา เราเป็นยังไงตอนนี้ก็ต้องทำให้เขาเป็นเหมือนกับเรา พระองค์ท่านจะตรัสแบบนี้กับผมนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ จังหวัดนราธิวาส เพื่อทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ ได้ทรงพบว่าราษฎรส่วนใหญ่มีอาชีพกรีดยางพาราในช่วงเช้าเพียงอย่างเดียว จึงมีพระราชดำริริเริ่มให้มีการฝึกงานหัตถกรรมเพื่อเพิ่มรายได้ รวมทั้งให้ฝึกหัดงานฝีมือชนิดใหม่ คืองานปักผ้าไหมน้อย
แต่ก่อนจะไปถึงการปักไหมน้อยเนี่ยก็ต้องพระราชทานให้เรียนรู้ถึงการปักก่อน ก็เริ่มจากพระราชทานคุณข้าหลวงในพระองค์เนี่ยสอนให้เขาจับเข็ม จับได้ที่จะมาปักผ้าก็เริ่มจากดอกไม้เล็กๆ การปักผ้าด้วยไหมน้อยที่จังหวัดทางภาคใต้ ก็เลยเผยแพร่ไปที่จังหวัดทางที่อื่นด้วย ทอดพระเนตรเห็นว่าชาวบ้านมีฝีมือ ก็ส่งให้แยกประเภทของการประกวดงานภาพปักเนี่ยเป็นภาพวิถีชีวิตของคนเป็นภาพดอกไม้ และภาพบึงบัวนี่พระองค์ท่านโปรดมากนะคะ
จากจุดเริ่มต้นของงานปักผ้าแบบโบราณจวบจนถึงทุกวันนี้ ผลงานอันวิจิตรจึงเป็นประจักษ์พยานแห่งพระวิริยะอุตสาหะอย่างยิ่งยวดของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่จะทรงรักษาการปักผ้าแบบโบราณให้คงอยู่เป็นมรดกทางศิลปะอันล้ำค่า จึงเปรียบเสมือนสายใยแห่งความรักที่ทรงมีต่อราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เช่นชาวไทยภูเขาในภาคเหนือ ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม และทอดพระเนตรเห็นความงดงามของเครื่องแต่งกายชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะเผ่า มีการปักลวดลายและประดับประดาด้วยเม็ดลูกเดือยเครื่องเงินสะท้อนถึงคติความเชื่อของแต่ละเผ่า จนถึงรูปแบบลวดลายที่สั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
สีนี้ฉันก็ชอบ สีนี้ยังไม่มีเลยนะ สีนี้ก็สวย ฝรั่งคงชอบมาก
อย่างไรก็ตามด้วยการพัฒนาตามวิถีสังคมเมือง ทำให้ค่านิยมของการแต่งกายประจำเผ่านี้ถูกทดแทนด้วยเสื้อผ้าสมัยใหม่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชาวไทยภูเขาแต่ละเผ่าฟื้นฟูงานทอผ้างานปักผ้าตามภูมิปัญญา และให้อยู่ในโครงการศิลปาชีพรอยยิ้มและดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขของชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงสกอจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนั้น จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความรักและสายใยที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีต่อชาวไทยภูเขาผ่านการถักทอด้วยความรักจากหัวใจ
ขอบพระคุณ พระองค์ท่าน ที่มาช่วย ป้า ซึ่งเป็นชาวเขา ซึ่ง ไม่รู้จะทำอะไร ท่านก็มาและแนะนำช่วยเหลือทุกอย่างรู้สึกดีใจภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย ที่เกิดมาเป็นลูกบ้านของพระองค์ท่าน